แทบไม่น่าเชื่อค่ะ ลิซ่า blackpink ค่ะ ถูกจัดอันดับนะคะ ให้เป็นไอดอล Kpop ที่สวยที่สุดในวงการเป็นอันดับที่ 2 ค่ะ จากการโหวตนะคะของแฟนๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเกาหลีค่ะที่มาโหวตนะคะ ก็จากการจัดอันดับค่ะ Top 25 Idol Kpop ที่สวยที่สุดในวงการตอนนี้นะคะ ตามการโหวตของแฟนๆ ค่ะ ในการโหวตของ kingchoice นะคะ ซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ค่ะที่มีการจัดอันดับนะคะความนิยมต่างๆในเกาหลีนะคะ ที่มักจะเปิดการโหวตค่ะในหัวข้อต่างๆนะคะ อาทิเช่น นักแสดงชายหญิงคนไหนนะที่สวยที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งโดยปกติค่ะก็จะมีการโพสต์แล้วก็สำรวจกันในทุกๆเดือนนะคะ เดือนหนึ่งก็อาจจะ 1-2 หัวข้ออะไรแบบนี้นะคะ และก็ในเดือนนี้ค่ะ เปิดหัวข้อมานะคะกับความงามของเหล่าบรรดาไอดอล Kpop ค่ะ ว่าใครนะคะที่สวยที่สุดในสายตาเขาตอนนี้ค่ะ ว้าว ลิซ่าค่ะ ติดโผนะคะ และก็อยู่ในอันดับที่ 2 อีกด้วยค่ะ คุณผู้ชม คือมันประหลาดใจนิดนึงนะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลามีการโหวตหรือว่าความนิยมอะไรในเกาหลีนะคะ น้องลิซ่าก็มักจะอยู่ท้ายๆ หรือบางทีก็หลุดโผไปเหมือนกันนะ ซึ่งอย่าง Brand Reputation Ranking นะคะ ของเดือนนี้มีนาคมนะ โรเซ่อยู่ในอันดับที่ 1 นะคะ เจนนี่อยู่ในอันดับที่ 2 ค่ะ จีซูนะคะอยู่ในอันดับที่ 10 ค่ะ ส่วนลิซ่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 11 นะคะ หลุด top 10 ไปนิดหนึ่งนะ ซึ่งบางเดือนก็หลุดไปไกลเหมือนกัน แต่ว่าหนนี้ค่ะ ติด top 10 นะคะ คนสวยนะคะ แถมได้อันดับที่ 2 อีกต่างหากค่ะ เรียกว่าสวยเกินห้ามใจนะ ตอนนี้คนเกาหลีก็หันมาโหวตให้น้องเหมือนกันนะคะ โดยอีก 3 สาวค่ะก็ไม่น้อยหน้านะคะ ติด top 10 ทั้งหมดเหมือนกัน โดยพี่ซูค่ะ ถือว่าสวยที่สุดนะ เพราะว่าอยู่ในอันดับที่ 1 นะคะ ลิซ่าอันดับที่ 2 ค่ะ แล้วก็มีขั้นกลางด้วยนะคะ จือวีทไว้อยู่ในอันดับที่ 3 ค่ะ ส่วนด้านสาวโรเซ่ค่ะอยู่ในอันดับที่ 4 นะคะ แล้วก็เจนนี่ค่ะอยู่ในอันดับที่ 5 ค่ะ blackpink ติด top 5 เลยนะ ส่วนท่านอื่นๆค่ะ เรียงตามนี้เลยนะคะ ไล่จากอันดับที่ 10 เลยเนาะ อันดับที่ 10 ค่ะ เป็นของ Winter นะคะ aespa แล้วก็อันดับที่ 9 ค่ะ เป็นของ อีเหรินนะคะ Everglow ค่ะ อันดับที่ 8 ค่ะ เป็นของ Irene Red Velvet นะคะ อันดับที่ 7 ค่ะ เป็นของ จียอน T-ara นะคะ แล้วก็อันดับที่ 6 ค่ะ Nancy Momoland ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นอันดับต่างๆนะคะ 10 อันดับนะคะ ส่วนอันดับที่เหลือที่หลุดโผไปนิดนึงก็คือ IU เนาะ ไปอยู่ในอันดับที่ 11 นะคะ คือเขาจัดอันดับมาทั้งหมดมี 25 อันดับก็ดูไล่เรียงตามนี้ได้เลยค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ความเคลื่อนไหวค่ะ ก็มีการจัดอันดับนะคนสวยนะคะ ไอดอล K-pop คนสวยในเกาหลีค่ะ ก็ blackpink ค่ะ ติด top 5 ทั้ง 4 คนเลยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า